Next Step Television สถานีโทรทัศน์ครอบครัว ร่วมกับ บริษัท P&T Media เสนอ จีพีเอส เส้นทางโฟกัส จีพีเอส Cool
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ท่องเที่ยวในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเหนือสุดและใต้สุดของประเทศไทย ชนิดวันเดียวเที่ยวกันสองภาคเลยค่ะ
สายลมหนาวใช่เพียงจะพัดพาความหนาวเย็นมาให้เรารับรู้ถึงการเปลี่ยนผ่านแห่งฤดูกาลเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณเริ่มต้นการเดินทางสู่ยอดดอยสูงเสียดฟ้า เพื่อสัมผัสกับความงดงามของธรรมชาติ และอากาศอันหนาวเหน็บแห่งคิมหันตฤดู Amazing Thailand สัปดาห์นี้ จึงพาคุณผู้ชมลัดล้อไปตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1095 เส้นทางสุดคดเคี้ยวที่ได้ชื่อว่า เป็นเส้นทางโรแมนติกในม่านหมอกเส้นทางหนึ่งของประเทศไทยค่ะ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1095 เริ่มต้นจากอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ลัดเลาะไต่ขอบเขาสูงชันสุดคดเคี้ยว ไปสุดปลายทางที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน เสน่ห์ของเส้นทาง 1,000 โค้งสายนี้ อยู่ที่ธรรมชาติอันงดงาม และแหล่งท่องเที่ยวที่รายเรียงอยู่ตลอดเส้นทาง โดยจุดแรกที่เราจะแวะสัมผัสลมหนาวกันก็คือโป่งเดือดป่าแป๋ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังค่ะ โดยต้องเดินเท้าเข้าไปในเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่ทางอุทยานจัดทำไว้ เป็นระยะทางประมาณ 600 เมตร เราก็จะได้พบกับบ่อน้ำพุร้อนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ เป็นน้ำพุร้อนแบบกีเซอร์ ซึ่งจะมีน้ำเดือดพุ่งขึ้นมาตลอดเวลา อุณหภูมิของน้ำผิวดินอยู่ที่ 90-99 องศาเซลเซียส ทำให้มีม่านไอน้ำขาวฟุ้งกระจายอยู่รอบบริเวณค่ะ ปลายทางต่อไปของเส้นทางในวันนี้อยู่ที่หน่วยจัดการต้นน้ำขุนแม่ยะ ซึ่งเป็นจุดชมดอกซากุระเมืองไทยที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของภาคเหนือค่ะ
ร่องน้ำจาบัง หมู่เกาะอาดังราวี เกาะหินงาม เกาะหินซ้อน เกาะบุโหลน ถ้ำภูผาเพชร ถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยหลากหลายรูปทรง ประกายเพชรระยิบระยับเมื่อต้องแสงไฟ ความสวยงามติดระดับโลก กิจกรรมล่องแก่ง น้ำตกวังสายทอง อุทยานแห่งชาติทะเลบัน น้ำพุร้อนตำบลทุ่งนุ้ย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติคฤหาสน์กูเด่น พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านละงู การเดินจับจ่ายที่ตลาดนัดชายแดนวังประจัน ตลาดนัดแห่งมิตรภาพระหว่างประเทศไทยกับมาเลเซีย บนพื้นที่ 2,800 ตารางกิโลเมตร สตูลแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 7 อำเภอ 36 ตำบล 279 หมู่บ้าน และแบ่งเขตการพัฒนาออกเป็น 7 เทศบาล 34 องค์การบริหารส่วนตำบล มีทิวเขาบรรทัดและสันกาลาคีรีเป็นแนวกั้น อาณาเขตระหว่างจังหวัดสตูลกับจังหวัดอื่นๆ รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย
สู่มิติใหม่แห่งไฮบริด ที่เครื่องยนต์ iVTEC และระบบมอเตอร์ไฟฟ้า IMA จะประสานการทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อให้อัตราเร่งที่ทันใจ และเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน สมบูรณ์แบบทุกการทำงาน ผสานสู่สัมผัสใหม่แห่งไฮบริด Civic Hybrid ใหม่จาก Honda
One, two, three. One, two, three.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจากฮุนได Veloster
Hyundai
รถยนต์ฮุนไดครับต้องการ
เป็นส่วนหนึ่งในการทำเรื่องดีๆให้กับสังคมครับ
ให้ผู้ดื่มได้รับผิดชอบกับสังคมบ้าง
ที่สร้างจิตสำนึก
ช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ครับ
เพราะว่าไม่อยากเห็นเหยื่อที่เกิดจากคนเมาแล้วขับค่ะ
เราก็เคยเป็นผู้ที่เมาแล้วขับ
ถ้าคนเมา
ไม่เมาแล้วขับครับ
เพื่อสังคมและคนรอบข้าง
มันอยากถามคำอาชีพคุณคุณไม่ห่วง
มาช่วยกันเถอะครับ
เมาอย่าขับเถอะครับ
คุณไม่รักชีวิตตัวเองเลยเหรอครับ
เมาไม่ขับคุณทำได้
Hyundai
ผมจำวันแรกที่นี่ได้ดี ที่นี่เป็นเหมือนบ้าน โรงเรียน แล้วก็ป่าด้วย ผมมีเพื่อนเยอะ นี่ก็เพื่อนผม เครื่องกำเนิดไฟฟ้าชนิดพลังงานความร้อนร่วม นี่คุณหุ่นยนต์ servo robot ส่วนนี่คุณเตาเผาอุณหภูมิสูง
ทุกสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลง ทุกเทคโนโลยีที่พัฒนา เพื่อสร้างความสัมพันธ์ของการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพราะเราเชื่อว่าทุกชีวิตเหมือนอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
หลายคนอยู่กับงานเดิมๆ แต่ผมทนความจำเจไม่ไหว ผมและ Ford Ranger ได้สร้างธุรกิจจากความฝันของผมเอง ผมธนากิจชินกิจการ เจ้าของโฮมสเตย์ฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำ จังหวัดน่าน คุณสามารถใช้ชีวิตอยู่กับการนั่งฝัน หรือคุณจะออกไปตามหามัน วันนี้คุณเลือกอะไร Ford Ranger ชนะทุกอุปสรรค
ดึงดูดทุกสายตา นิสสันมาร์ชใหม่ พลิกดีไซน์ทั้งภายนอกภายใน เพิ่มฟังก์ชันใหม่ให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นได้อีก ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ